ครับสวัสดีครับกับผมนายเอกชัยเจริญสิริธนากูล ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนแดงหมู่ที่ 4 ตำบลเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับ การนำความรู้ขยายผลตอนแรกที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆ ก็ได้ไปเรียนที่วิทยาลัยการปกครอง ก็ได้เจอเพื่อนผู้ใหญ่บ้านจำนวน100 คนนะครับจากส่วนภูมิภาคต่างๆ 77 จังหวัดเนี่ยก็ได้แลกข้อมูลแลกเปลี่ยนความรู้อีกอย่างหนึ่งก็ติดตามโลกโซเชียลนะครับว่าในการบริหารงานของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่เขาเป็นมาก่อนเขาทำไง แล้วก็นำประสบการณ์ความรู้นั้นมาสร้างในกับชุมชนนะครับให้ประชาชนในชุมชนครับ ผลงานที่ประจักษ์นะครับที่เด่นชัดตอนนี้ก็คือ การ จิตอาสาช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผมได้สละเงินเดือนส่วนตัวนะครับเงินเดือนของตัวเองเนี่ยซื้อรถวีลแชร์ซื้อเตียงพยาบาลและก็แพมเพิร์สนะครับช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนในเขตหมู่ 4 แล้วก็นอกพื้นที่หมู่ 5 หมู่ 12 แล้วก็ภายในตำบลเชียงขวัญนอกตำบลนะครับตอนนี้มีทั้งหมด 11 เตียงนะครับ12 เตียงขออภัยครับ12 เตียงแล้วก็ 11 รถวีลแชร์ก็จะเวียนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่เขาเริ่มป่วยแล้วก็เขาเสียชีวิตก็ได้จัดงานศพเลี้ยงอาหารให้กับแขกผู้ไปร่วมงานนะครับผมก็ถือว่า ผมเป็นผู้ปกครองลูกบ้านของผมไม่ว่าจะเป็นคนชราเด็กผู้สูงอายุนั่นคือลูกของผมมีทั้งคนป่วยคนไม่ป่วยทั้งคนเป็นข้าราชการมีทั้งเป็นเด็กและผู้ใหญ่นั่นก็คือลูกบ้านของผมอยู่ในความรับผิดชอบผมสร้างบริบทใหม่ในความเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนที่จะมีประชุมประจำเดือนต้องสร้างบริบทใหม่ในการ พัฒนาหมู่บ้านชุมชนนะครับรวมทั้งด้านงานจิตอาสาเพื่อให้ชุมชนนั้นมีความสงบร่มเย็นมีความเป็นสุขนะครับต้องดูแลทุกชนชั้นให้เท่าเทียมกันครับ ในชุมชนของเรานั้น พื้นที่ว่างซึ่งเป็นสาธารณะ 119 ไร่ก็คือบุ่งเชียงขวัญมีพื้นที่ส่วนเป็นเกาะเป็นพื้นที่ดิน 52 ไร่ ผมก็เลยคิดว่าส่วนที่ว่างตรงนี้จะทำเป็นป่าชุมชนครับเป็นป่าชุมชน ก็มีโครงการจิตอาสาร่วมกับชุมชนปลูกต้นไม้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ให้เป็นแหล่งอาหารทางธรรมชาติ ก็เลยมีโครงการนี้ก็คือปลูกป่าชุมชนในพื้นที่ 52 ไร่กลางเกาะบุ่งเชียงขวัญ โดยวันสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพระหรือวันสำคัญนักขัตฤกษ์หรือวันสำคัญของชาติ ก็จะนำชาวบ้านนำพาชาวบ้าน มีต้นไม้ในชุมชนก็ร่วมกันปลูกนะครับเพื่อเป็นป่าชุมชนครับ ทั้งนี้ก็ได้รับ การสนับสนุนและเห็นความสำคัญจากกศน.อำเภอเชียงขวัญในสังกัดกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญที่ชาวบ้านได้ร่วมกันปลูกป่า ในพื้นที่ชุมชนเพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ สร้างอาหารทางธรรมชาติ กศน.อำเภอเชียงขวัญก็ได้มีโครงการดีๆนำต้นไม้ จำนวนหลายพันต้นนะครับ มาให้ชุมชนเราได้ปลูกโดยในโครงการปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชา 109 เป็นโครงการที่ยั่งยืน และก็จะมีโครงการนี้ไปเรื่อยๆ ท่านกศน.อำเภอเชียงขวัญก็จะมีโครงการนี้ในด้านการปลูกป่าเพื่อชุมชนไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ เทศบาลตำบลเชียงขวัญก็เป็นอีกแรงหนึ่งในการผลักดันในการส่งเสริมให้มีการกิจกรรมนี้ นอกจากจะปลูกป่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติแล้ว ก็จะเป็นการสร้างอาหารสร้างระบบนิเวศให้กับพื้นที่ตำบลเชียงขวัญของเรา ซึ่งมีน้ำบุ่งเชียงขวัญมีป่า ก็มันก็จะบูรณาการกันระหว่างป่าและน้ำให้รักษากัน ให้ชุมชนเรามีแหล่งเรียนรู้ทางอาหาร มีแหล่งอาหารของธรรมชาติอย่างยั่งยืนครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีผมทำโครงการก็คือเนื่องจากชุมชนของเรามีวิถีของเกษตรกร มีวิถีเกษตรกรรม ก็คือมีพื้นที่ในการทำนาปัง แล้วก็มีพื้นที่ มีหญ้าขึ้นตามนานะครับ ผมก็เลยมีโครงการที่จะนำวัวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแจกไปแล้ว เป็นแม่พันธุ์วัวให้กับชาวบ้าน เพื่อในการขยายผลสร้างรายได้ แล้วก็ทำบูรณาการระหว่างการทำนาปังและการ ปศุสัตว์นะครับก็เลี้ยงวัว แล้วก็ขยายผลให้มันออกลูกตกลูกตกหลานก็ขยายให้เกษตรกรรายอื่นต่อไปครับ สร้างรายได้ครับ ครับก็มีความภาคภูมิใจมากครับในการจิตอาสาแต่ละครั้งนั้น ผมก็คล้ายๆกับทำสรุปยอดคล้ายๆกับทำงานวิจัยว่าจิตอาสาเดือนนี้ประชากรเท่าไหร่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเท่าไหร่เดือนหน้า คนที่มาร่วมกิจกรรมเท่าไหร่ปรากฏว่าในแต่ละเดือนเราได้สมาชิกจิตอาสาเพิ่มขึ้นแต่ละเดือน แล้วก็ชุมชนของเราก็รู้สึกว่ามันจิตอาสาในชุมชนนั้นมีความสร้างความสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานโรงเรียนหรืองานในชุมชนที่เป็นกิจกรรมจิตอาสาประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ